ขากลับจากกรุงเทพกลับไปนาโกย่านะคะ เรานั่งสายการบิน China Eastern Airlines ค่ะ ที่เลือกนั่งสายการบินนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าถูกที่สุดเลยค่ะ ไปกลับนะคะ ตกคนละประมาณ 7,000 กว่าบาทต้องไปต่อเครื่องที่เซี่ยงไฮ้นะคะ
ก็ค่ะ
รอต่อเครื่องประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เป็น full service นะคะ อาหารได้ 2 รอบเลยค่ะไทยไปเซี่ยงไฮ้นี่ไม่ให้เลือกนะคะ
จากค่ะ
เป็นปลากับเป็นข้าวแล้วก็ไก่ค่ะ ซึ่งแบบโอ้โหบอกเลยว่ารสชาติดี อาหารอร่อยใช้ได้เด็กชอบถูกใจบริการก็ดีด้วยนะคะ
ใจ
แล้วก็ไม่มีเสียงดังบนเครื่องนะคะ ทุกคนก็นั่งกินอย่างเรียบร้อย แต่จะเสียอย่างเดียวที่ว่าไม่มีหน้าจอนะ เพราะว่าเป็นเครื่องบินเล็กนะ แถวหนึ่งมีนั่งได้ประมาณ 6 คนทุกอย่างคือบริการโอเคที่นั่งโอเค
ทุก
ไม่มีอะไรต้องติอะไรค่ะอ๋อแล้วก็ได้กระเป๋าคนละ 2 ใบนะคะ ใบละ 23 กิโลรวม 46 กิโลค่ะ แล้วพอมาถึงที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เราก็จะไปต่อเครื่องกันค่ะ ต่อเครื่องก็ไม่ยากเลยนะคะ มีป้ายบอกแล้วก็สามารถถามพนักงานได้ค่ะ เขาก็จะชี้ คือคราวนี้เราจะต้องนั่งรถไฟนะคะ เพราะว่า gate ที่เราจะไปอ่ะอยู่ไกล ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ไปแบบป้ายเดียวถึงเลย พอถึงปุ๊บก็ให้ลงเลยค่ะ เด็กๆก็ชอบนะคะ ตื่นเต้นกันใหญ่ ได้นั่งรถไฟในสนามบินค่ะ พอไปถึงก็เดินไปตรงที่เปลี่ยนเครื่องนะคะ เขาก็จะมีให้เราแบบเช็คตัวพาสปอร์ตแล้วก็ boarding pass ค่ะ เอาใส่ที่เครื่องเสร็จก็เดินออกไปได้เลยจะมีตรงตรวจกระเป๋าที่แบบว่าเขาจะตรวจเช็คละเอียดหน่อยค่ะ
อาจ
แล้วพอมาถึงตรงประตู gate นะคะ ก็ไปนั่งรอแป๊บๆค่ะ เขาก็เรียกขึ้นเครื่องแล้วก็ไปต่อที่ญี่ปุ่นกันต่อ พอขึ้นเครื่องนะคะก็ได้เวลาทานอาหารกันอีกแล้วค่ะ รอบนี้ก็อาหารอร่อยอีกแล้วนะคะ มีให้เลือกเป็นหมูนะคะ เหมือนหมูอบแล้วก็มีปลาค่ะ รวมๆก็ใช้เวลาเดินทางแล้วก็ต่อเครื่องประมาณแบบ 8-9 ชั่วโมงก็ถึงญี่ปุ่นค่ะ สรุปว่าคุ้มราคาค่าตั๋วมากๆเลยนะคะ ไม่ถึง10,000 บาทได้ขนาดนี้เลย